เฮียจ้ามื้อนี้มีรถเข้าใหม่บ่
โอ้มือนี้มีรถเข้าใหม่หลายคันเลยสำหรับคลิปนี้ยี่สิบแปดมีนานะครับสองห้าหกแปดนะครับมีทั้งคูโบต้าทั้งยันมาทั้งอิเซกินะครับราคาเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะเป็นรถน้อยๆเด้อเป็นราคาเริ่มต้นนะครับคันเป็นรุ่นใหญ่ก็ประมาณห้าแสนหกแสนพุ่นละนะครับก็เดี๋ยวมือนี่สิไล่ไปเบิ้งทุกรุ่นทุกค่ายนะครับคูโบต้ายันมาอิเซกินะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับสามารถผ่อนได้สามารถดาวได้โรตารี่ตอนนี้กำลังออกกันรัวๆเลยเริ่มต้นเด้ออยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับสำหรับเมตรหกส่วนเมตรแปดนะครับจะเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นหกพัน หรือตัวโตรุ่นใหญ่ๆสองเมตรยี่สิบก็มีนะครับราคาอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง มาคันแรกนะครับ เอ็กซ์ บี วัน นะครับสิบสามแรงม้าตัวนี้เป็นสองเพลา โฟร์ wheel เด้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันบ่เอาหางราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทแต่ว่าคันเอาหางตัดหญ้านำราคาจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน มาคันที่สอง ตัวนี้เลยนะครับโซลิดนะครับเป็นโซลิดยี่สิบหกแรงม้านะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นตัวเปล่าๆนะครับไม่มีอุปกรณ์นะครับรถสองร้อยชั่วโมงนะครับราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมา บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอส ครับยี่สิบเจ็ดแรงม้าตัวนี้นะครับสองอ่าเก้าร้อยชั่วโมงนะครับเก้าร้อยชั่วโมงนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทมาตัวที่สี่นะครับนี่เพิ่งเข้ามาครับยังบ่ได้ปรับสภาพยังบ่ได้อัปเกรดเลยนะครับคันนี้เอาตามสภาพก่อน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็จะได้หางนะครับเฮียให้หางพร้อมนะครับแต่ว่าคันเค้กคันเก็บงานอย่างไม่สี่เส้นสามสิบสองก็จะอยู่ประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับมาสามสิบหก นี่คลิปนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เด้อสองคันผู้ใดสนใจนี่สามสิบหกแรง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเช็คร้อยนะครับอย่างไม่ทั้งซีเส้นปรับสภาพแล้วของเหลวไม่ทั้งระบบเลยผู้ใดที่สนใจเพราะมีงบประมาณกลางๆนะครับมาจัดจองรุ่นนี้นะครับดันได้ไถได้ลงหน้าได้หน้าลมได้นะครับมาอีกหนึ่งขั้นครับยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ฮะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ทั้งสองคันอ่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ทั้งสองคันสงสัยเฮียเจ๊ลืมแจ้งราคาสำหรับสามสิบหกมาสามสิบเก้าแรงยันมานะครับด้านหน้าหางคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถัดมา แอล สี่ ศูนย์ นะครับเช็คร้อยอย่างไม่สี่เซนตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นเช็คร้อยเด้อตัวนี้ประวัติเดิมมันเป็นรถตักนะครับเนี่ยก็ให้ทีมงานเราเช็คไม่เบิก body เบิกหยังไม่ทั้งเบิดนะครับชุดใบดันดินไม่นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอ็กซ์ ที นะครับคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะอิซึกิสี่สิบสองแรงนะครับสวยๆเลยเอาแบบราคาบ่มีหางเอาไปที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะราคาเดียวกัน สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คือกันเอาแบบบ่บ่บ่มีหางนะครับถัดมา แอล ซี ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่เจ็ด เอส พี นี่รถเดิมสภาพนางฟ้าสภาพสวยๆเลยคันนี้ผู้ใดสนใจเอาไปที่ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดีที่เช็คร้อยปรับสภาพสีสวยใหม่เบิดเลยนะครับเก็บเหมือนรถใหม่ เอาไป สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับถัดมา แอล ห้าสิบ รถเดิมสภาพสวยๆก็จะประมาณนี้ครับรถปีหกสิบอย่างหนาใหม่หนึ่งคูคันนี้เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถัดมา แอล ห้าสิบ อีกหนึ่งคันครับสวยๆเช็คร้อยผู้ใดมากก่อนฝ่ามาจ่องเด้อพี่น้องงามมากเลยคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน สองชิ้นหน้าหลังมา เอ็ม ห้าพัน พี่น้องมีสองคันนะครับคันนี้ สามแสนสี่ นะครับเช็คเก็บงานปรับสภาพของเหลวใหม่ทั้งระบบส่วนคันนี้ สามแสนสาม อ่ะสังเกตเบื้องตัวนี้ได้อย่างหนาไหมอย่างหลังเดิมนะครับอย่างหนาไหมอย่างหลังเดิมนะครับ สามแสนสาม เด้อคันนี้มาไว้ เอ็ม สามห้าหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะมีว่า เอ็ม สามห้าเจ็ด เป็นรถตักเข้ามาอีกคันหนึ่งแล้วก็อ่าจะมี ยันมาหาสิบเอ็ดแรงเข้ามาเพิ่มเติมจะเป็นมืออื่นเอาคันนี้ก่อน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ เช็คแล้วเฮ็ดสีแล้วนะครับเหลือเปลี่ยนอย่างหนา เอาไปที่ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นี่อีกคันหนึ่งครับเพิ่งเข้ามาใหม่ถอยไปถอยถอยหลังเลยครับมือกล้องคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นี่ยางหนาใหม่พร้อมนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางโอ้ประมูลรอบวังหนึ่งดูเดือดเขาประมูลกันหกแสนเฮียบ่ขายพอเฮียได้มาถึก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับมารถเกียว ตู้แอร์ ดี ซี เจ็ดสิบ คาบินนะ ตัวนี้เอาไปที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนอีกหนึ่งคันนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทอ่ะมามือกล้องมาแล่นมา อ่ะ วิ่ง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  อันนี้จะเป็นรถที่ติดจองนะครับนี่เตรียมส่งให้ลูกค้ามีบางคันที่ไปสปป.ลาวตัวนี้เจ็ดสิบ จี พัทรถปี หกสาม สองพัน สองพันสามร้อยชั่วโมง เอาไปที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน มาแลนต่อ อ่าปึ๊บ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 มาอยู่กับอิสกิอ่ะ อิสกิ อิสกิห้าสิบสี่แรงนะครับอิสกิห้าสิบสี่แรงม้านะครับตัวนี้เอาแบบราคาบ่มีหางก่อนนะครับเอาไปที่ สามแสนห้านะครับสามแสนห้าเฮียจัดให้เลยนะครับมา เอ็ม ยู ซี เก้าศูนย์สอง เอาไป สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับถัดมา แอล สามหกศูนย์แปด สำหรับผู้ใดที่งบหน่อยนะครับแต่ว่าอยากได้รถเดิมสภาพสวยนะรถใช้งานได้ปกตินะครับบ่มีจุดหัวจุดซึมนะครับตัวนี้ เอาไปที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาสามหก เอ พี คันนี้ก็เพิ่งเขา คันนี้เพิ่งเขา อ่ะสตาร์ทให้ฟัง ปึ๊บ คันนี้สามแสนหนึ่งหมื่นเออสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันฮะราคานี่พ่อราคาจัดโปร นี่ เช็คร้อยปรับสภาพพร้อมใส่ ยางไม้สี่เส้นพี่น้องยางใหม่สี่เส้นดูคมใบมีดครับเปลี่ยนให้ใหม่เช็คร้อยเก็บงานใหม่ทั้งหมดผู้ใดได้ไปคือยังรถใหม่นะครับสภาพรถผู้ใดงบบ่ถึงสี่ศูนย์มาเอาคันนี้นะครับเป็นเกียร์ข้อนะครับมาสามหก เอส พี นี่สภาพเดิมๆมาอย่างนี้นะผู้ใดงบบ่ถึงคันนั้นสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันมาเอาคันนี้ เดิมบางนางบวชเอาไปที่สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับมายันมาสามสิบเก้าแรง ตัวนี้เช็คเก็บงานแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเก็บให้ให้คือกันเบิดคันนั้นก็สองเจ็ดห้าก็เดี๋ยวเก็บ อาบน้ำให้ให้ไหมคืออันนี้เขาเอ่นว่าอาบน้ำไหมแต่คนรีวิวว่าท่านได้อาบน้ำเด้อ <laughs> มา เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่า เดิมๆตามสภาพ บ่มีหาง เอาไปที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เอ็ม เก้าห้า บ่มีหาง เอาไปที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตามสภาพเด้อมีจุดหัวจุดซึมนะครับอ่าแต่ว่าเช็คแล้วฟิตเครื่องฟิตหยังให้ไหมแล้วคันนี้นะครับ เอ็ม แปดห้า นะครับสีเดิมๆตามสภาพตัวนี้รถปี ห้าหกนะครับเครื่องเกียร์ดี คันนี้เอาไปที่บอมีหางคือกัน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทอ่า ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ โรตารี่เห็นไหมครับแปลนแล้วครับแปลนแล้วนะครับผู้ใดสนใจอยากได้โรตารี่ไว้ใส่งานได้หางพ่วนนะครับผ่อนได้ดาวได้นี่โรตารี่น้อยตีร่องอ้อยนะครับก็มีนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นล้อเล็กนะครับหรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้านะครับหรือว่าจะเป็น ripper นะครับนี่เทรลเลอร์นี่มาเบิ้งเทรลเลอร์เทรลเลอร์เทรลเลอร์เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับราคา สี่หมื่นหกพัน บาทผู้ใดมีรถเกี่ยวเลยยังบ่มีเทรลเลอร์มาจับมาจองได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ ก็เป็นรถที่กำลังปรับสภาพเก็บงาน มี มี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 โอ้หุ่นนะกำลังสิ สีขึ้นขายขั้นหนึ่งตัวนั้นก็ยันมาสามสิบเก้าแรง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ส่วนตรงนี้จะเป็นรถที่จองอ่า ซี เจ็ด เอส ที่เพิ่งจองเมื่อนี้นะครับจะไปอำเภอหนองวัวซ้อนะครับจังหวัดอุดรธานีส่วนตัวนี้ของ เอฟ ซี พี่น้องทางอำเภอศรีสงคราม นะครับแล้วตัวนั้นพี่น้องสปปลาวครับสวรรณเขตนะครับสวรรณเขตก็คันนี้น่าจะส่งประมาณอาทิตย์หน้านะครับระงับทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะครับผู้ใดสนใจนะครับอ่ะฝากเบอร์โทรป้าป้าหน่อยเบอร์โทรป้าป้าชื่ออะไรลูกเบอร์เบอร์เบอร์โทรป้าป้าเบอร์อะไรลูก
ทำไมคือ
อ่ะศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะร้านชื่อร้านอะไรคะ ร้านร้านร้านอะไร
ร้านอำเภอวังสามหมอ
อ๋อร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอนะต้องต้องพูดชัดๆเหมือนป้าป้านะลูกนะต้องพูดอย่างนี้อ่ะท้ายคลิปฝากกดไลค์ ฝากบอกบอกบอก เอฟ ซี ที่ท้ายคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ